Container Showcase Review ตู้สำนักงานสำเร็จรูปขนาดกว้าง 9 เมตร ยาว 6 เมตร แบบห้องประชุมสำนักงาน สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจะส่งที่พังงานะครับ เป็นตู้ประกบกันโดยใช้ตู้กว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 1 ตู้ แล้วก็กว้าง 6 เมตร ยาว 6 เมตร ประกบกันอีก 1 ตู้ก็จะกลายเป็น3คูณ6 1 ตู้ และ6คูณ6 1 ตู้ครับ รายละเอียดของชุดตู้ชุดนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้ครับโครงสร้างเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ TWA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้าง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพเป็นโครงสีเทาครับ ตัวตู้ครับมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม 4 ด้านนะครับอยู่ตามมุมต่างๆ ของชุดนี้ทั้งหมดครับ ผนังและหลังคาครับเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบน แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่าง และตรงกลางจะเป็นโฟม โฟมขาวตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ มีความหนาอยู่ที่ 2 นิ้ว แล้วก็เรานำมาใช้เป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตู้ชุดนี้ครับ เป็นมาตรฐานของโฟมเนี่ยเป็น F เกรดก็คือ Food Grade เกรดห้อง clean room ห้องผลิตอาหาร ห้องเครื่องมือทางการแพทย์ ดังนั้นปลอดภัยไม่มีสารปนเปื้อนแน่นอนครับ ซึ่งลักษณะก็คือเป็นแผ่นแซนด์วิชนะครับ ประกบล่างประกบบนตรงกลางมีโฟม แล้วก็มาทำเป็นตัวชุดทั้งหมดของใบนี้ครับ ตามมาตรฐานนะครับ ตัวตู้ครับอย่างที่ผมแจ้งไป ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นด้าน 6 เมตรนะครับ แล้วก็มาต่อจากตู้ 3 เมตรอีก 1 ตู้ เรามาดูชุดด้านหน้านะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าทางเข้านะครับ ซึ่งทางเข้าตรงนี้จะมีประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตรจำนวน 1 ชุด พร้อมหูช้าง แล้วก็ตัว stop door ตู้ใบนี้นะครับในโซนที่เห็นท่อมาเนี่ยจะเป็นห้องน้ำฝั่งซ้าย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงนี้จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้า พร้อมสาย ground และแท่ง ground หน้าต่างครับ ในตู้เซตที่เป็นชุดนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น6คูณ6นะครับ ก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับให้ 2 ชุดเป็นของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดภายใน อันนี้สำหรับด้านหน้านะครับ ส่วนด้านซ้ายมือที่เป็นด้าน 6.00 เมตรในหนึ่งฝั่ง จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground และแท่ง ground ครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งด้านครับ ก็จะเป็นตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground แล้วก็มีแท่ง ground ให้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ นี่คือด้าน 6 เมตรอีกหนึ่งฝั่ง มาดูด้าน 9 เมตรอีกหนึ่งฝั่ง ซึ่งจะเป็นตู้6คูณ6ประกบกับ3คูณ6อีกหนึ่งชุด ตัวตู้6คูณ6นะครับจะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ขนาด 24,000 BTU 1 เครื่องตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนฝั่งตู้6คูณ6มีให้อยู่ 2 ชุด พร้อมมุ้งลวดภายในขนาดเมตรคูณ1เมตร10 มาดูตู้3คูณ6ที่ถูกต่อมาครับ จะมีตำแหน่งของเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ตรงนี้ให้อีก 1 ชุด นะครับและต่างบานเลื่อนสลับอีก 1 ชุดของฮอฟเฟนครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้าน 9 เมตรนะครับ ส่วนด้าน 6 เมตรครับซึ่งเป็นตู้ 3x6 ที่ไปประกบกับ 6x6 อยู่ จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบนะครับแล้วก็จะมี ตำแหน่งของ หน้าต่างบานเลื่อนสลับฮอฟเฟน แล้วก็ส่วนพัดลมดูดอากาศตรงนี้มีให้ 1 ชุดนะครับแล้วก็พัดลมดูดอากาศ 6 นิ้วฮาตาริสลับภายในห้องน้ำตรงนี้อีก 1 ชุดครับนี่คือภาพรวมภายนอกของตู้กว้าง 9 เมตรนะครับเรามองทางเข้านะครับคือด้านกว้าง 9 เมตรและฝั่งนี้เป็นยาว 6 เมตรครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับมีห้องน้ำภายในมีแอร์ฉนวนกันความร้อนประตูหน้าต่างครบแล้วเดินเปิดเข้ามาครับ จะเจอกับประตู 3 ชุดนะครับเรามาดูที่ประตูฝั่งขวามือก่อนครับ สวิตช์ที่เปิดเป็นของฮาโก้นะครับแล้วก็หลอดไฟตัวนี้จะเป็นหลอดไฟตัวโคมสี่เหลี่ยมสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมตู้ควบคุมของเลเซอร์ พร้อม main circuit แล้วก็ circuit เรียบร้อยหลอดไฟนี่ก็จะควบคุมสวิตช์ตัวนี้ครับฮาโก้เปิดปิดครับ ด้านขวามือตัวตู้ครับ เดี๋ยวผม pan ให้ดูกลับหลังนะฮะเวลาเปิดประตูใหญ่เข้ามา เปิดประตูเข้ามาครับเจอประตูนี้เดินเข้ามาเรามาดูฝั่งขวามือก่อนครับขวามือจะเป็นในโซนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำเมตร50คูณเมตร50นะครับ หลอดไฟ LED หลอดไฟเป็นโคมสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศฮาตาริ6 นิ้ว test เปิดปิดนะครับ แล้วก็ที่ใส่สบู่ครับฝักบัวอาบน้ำสุขภัณฑ์คอตโต้ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ฝักบัวชำระ อ่างล้างหน้ากระจกเงาเคาน์เตอร์ แล้วก็มีราวแขวนผ้าตรงนี้นะครับ จากประตูทางเข้านี่นะฮะ กระเบื้องแกรนิโต้30 คูณ 30 ปูสูงขึ้น 1 แถวครับแล้วก็ floor drain ระบบระบายน้ำมีให้ 2 ชุดครับ นี่คือห้องแรกนะครับถ้าจากประตูทางเข้าที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่ครับ ดูในส่วนของห้องที่เป็นอยู่ในตู้ 3x6 นะครับ อันนี้ประตู1ชุดครับเปิดเข้ามา ก็จะเจอกับตัวห้องอีกหนึ่งห้องนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ในตู้ 3x6 นั่นเองนะครับมีห้องน้ำมาดูครับพัดลมดูดอากาศฮาตาริปลั๊กคู่กาวฮาโก้ แล้วก็มีหลอดไฟ LED ของฟิลิป2หลอด นะครับ พัดลมดูดอากาศด้านนี้1ชุดหน้าต่างบานเลื่อนสลับฮอฟเฟนฝั่งนี้1ชุดแล้วก็ฝั่งด้าน6เมตร1ชุด แล้วก็เครื่องปรับอากาศครับเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ปลั๊กคู่กาวด้านนี้1ชุดครับ แล้วก็ทางเข้าครับสวิตช์ปิดเปิดกับรีโมทควบคุมพัดลมดูดอากาศ หลอดไฟ LED ของฟิลิปกับพัดลมดูดอากาศจะถูกควบคุมโดยสวิตช์ของฮาโก้ครับ test ปิดครับ test เปิดครับ โอเค นี่คือ ในส่วนของตู้กว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตรนะครับ ก็จะถูกแบ่งเป็น อันนี้ก็สามารถเป็นห้องทานอาหาร ห้องแคนทีนอะไรต่างๆ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วมาในส่วนของห้องใหญ่กันบ้างครับ ห้องใหญ่เป็นขนาด6คูณ6นะครับ เมื่อสักครู่ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะ มองเห็นนี่คือประตูทางเข้าที่เราเดินเข้ามา แล้วมาตู้ เมื่อกี้เราไปห้องฝั่งขวามือนะครับ คือห้องนี้ซึ่งเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องตรงไปเนี่ย ซึ่งอยู่ในตู้3คูณ6จะเป็นห้องแคนทีนแล้วกันนะครับ มาดูที่ห้องประชุมใหญ่ครับ ขนาด6คูณ6ครับ ตัวนี้กว้าง 6 เมตร ยาว 6 เมตร สูง2เมตร50นะครับ ประตูทางเข้านะครับ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ ปลั๊กคู่กาวจะมีให้ทั้งหมดอยู่ 8 ชุดนะครับ เป็นของฮาโก้เหมือนกันอยู่ตามมุมต่างๆหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผม test ระบบไฟหลอดไฟ LED ของ Philips จำนวน 8 ชุดนะครับ 8 หลอดครับ test ปิดครับ test เปิดครับ มาดูด้านซ้ายมือครับที่เป็นด้านหน้าครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับมีให้ 2 ชุดของ Hoffen แล้วก็ปลั๊กคู่กาวนะครับ มีให้อยู่ตามทุกมุมแล้วนะครับ ทั้งหมด 8 ชุด แล้วก็ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit แล้วก็ชุดจอยครอบต่างๆ เรามีให้ครบหมดแล้ว แล้วก็เครื่องปรับอากาศครับเซ็นทรัลแอร์ 24,000 BTU แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ตู้ควบคุมของเลเซอร์ครับ ใต้ตู้ควบคุมก็จะมีปลั๊กคู่กาวอีก1ชุด แล้วก็ด้านนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับของ Hoffen อีก 2 ชุด นี่คือภาพรวมภายในของห้องใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวโครงสร้างทั้งหมดนะครับ เป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม แล้วก็ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับหนา 16 มิล แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพหนา 2 มิล แล้วก็มีคิ้วบัวให้รอบตู้หมดแล้วครับ ก็ภาพรวมนะครับผมสรุปให้นะครับ ตู้ใบนี้คือขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 6 เมตร 1 ประตู 2 หน้าต่าง 8 หลอดไฟฟ้าสำหรับหลอดไฟฟิลิป ปลั๊กคู่กาวมีให้ 8 ชุด แล้วก็เครื่องปรับอากาศ ฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาเกรด A กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ นี่ก็เป็นห้องใหญ่เป็นห้องประชุมได้ครับตัวนี้ หรือจะทำเป็นบ้านก็ได้ครับ develop เป็นดีไซน์ได้ครับ custom ได้ตามความต้องการของทางลูกค้าครับ เพราะหลักๆก็คือเป็นตู้3คูณ6 1ใบ แล้วก็6คูณ6อีก1ใบ แต่ประกบกันก็สามารถดีไซน์ได้ อย่างมาห้องนี้นะครับ ประชุมเสร็จมา ทานข้าวกันนะครับ ทานข้าวกันมาที่ห้องนี้กัน ห้องนี้ก็จะมีโต๊ะตรงกลางได้วางได้เป็นห้องทานข้าวกันนะครับตัวนี้ หลังจากออกไปก็ ทานข้าวเสร็จนะครับ จะเข้าห้องน้ำล้างมือก็มาที่ตู้ห้องน้ำครับ นี่คือห้องน้ำสำเร็จรูป แล้วก็ เปิดออกมาครับล็อกประตูที่เดียวนะครับ เปิดออกมาด้านนอก นี่นะครับ โอเค นี่คือภาพรวมของภายในของตู้กว้าง 6 เมตร ยาว 9 เมตรใบนี้ครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปครับ ตู้ขวามือที่ท่านผู้ชมเห็นคือใบนี้นะครับ ใบนี้ก่อนนะครับ ใบนี้จะเป็นตู้ 3x6 นะครับ และใบนี้จะเป็นชุดตู้ 6x6 ครับ เดี๋ยวผมพาแพนดูภายนอกอีกหนึ่งครั้งครับ อย่างที่แจ้งไปครับ ตู้ใบนี้เตรียมจัดส่งที่โคกลอยพังงานะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายครับ ที่เบอร์ 0899995345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @ContainerShowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปครับ ตู้มีทุกแบบทุกราคานะครับ สามารถปรับลดเพิ่มได้ อย่างใบนี้เป็นกว้าง 9 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 มีห้องน้ำภายใน บางรุ่นนะครับจะมีฟรีแอร์ฟรีค่าขนส่งสามารถตรวจเช็ครายละเอียดในหน้าแรกของเว็บไซต์ได้ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คอนเทนเนอร์โชว์เคสตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 9 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 สวัสดีครับ ขอบคุณครับ